สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมตุ๊กตาตกใจ ตุ๊กตาผีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ได้ตอนตี 2แล้ว ตี 2ที ชึบชึบ ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดพลังงาน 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 เดี๋ยวมันจะมาตอนตี 3นี่แหละครับ ตี 3มันก็จะมา ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊ก ตัก ติ๊กตัก ติ๊กตี 3ตี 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 3เอาเช็ด กูนี่เช็ดเลยตี 3เช็ดเลยตี 3เหมือนเดิม ตี 3ตี 3เปิดเสียงเพื่อความ เร้าใจ จ๊ะเอ๋ ปิดเสียงแป๊บ เหมือนเดิม ชึบชึบชึบเอาตี 4แล้วไงมึง ยังอยู่เหมือนเดิมไหม เอ๊ะทำไมมันเปิดมาวะ มันต้องมีอะไรลับๆ ต้องประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงาน อุ้ย ไม่ God กูตายแน่นอน ที่รู้กูต้องปิดไว้ ที่รู้กูต้องปิด ตี 5แล้วกูไม่กลัวหรอกกูไม่กลัว ปิดก่อนเลยได้ยินเสียงอะไรวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามานะมึง มาตบดิ้นเลยนะ ทำมานะมึงตบดิ้นเลย เอ๊ะ กูเริ่มตกใจ ฮะ ฮะ เย้ เย้ ชนะแล้วเว้ยขนลุกทั้งตัวเลย เย้ ขนลุกเลยเว้ย โอ้ ก็การเล่นของผมขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เย้